ไวรัส Covid-19 มีผลกระทบกับธุรกิจดิจิทัลในตลาดประเทศสหรัฐอเมริกาอย่างไรครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Start with Wai Podcast จุด Start ความคิดและแรงบันดาลใจไปกับผม ไว ธนาวัฒน์ มาลาบุปผา ผู้ร่วมก่อตั้ง Priceza นะครับ วันนี้จะมาชวนคุยกันถึงผลกระทบของไวรัส Covid-19 หรือโคโรนาไวรัสนะครับ ว่ามันมีผลกระทบกับตลาดธุรกิจดิจิทัล ในประเทศสหรัฐอเมริกาอย่างไรบ้างนะครับ ตอนนี้ก็ไม่พูดถึงเรื่องไวรัสก็ไม่ได้แล้วนะครับ ตอนนี้เป็นกระแสหลักเลย ก็ต้องบอกว่า วันนี้เองวันที่ผมอัดนะครับ วันนี้คือวันพุธที่ 18 มีนาคมนะครับ วันนี้เป็นวันที่ ทีมงานของผมทุกคนนะครับที่บริษัท Priceza เนี่ยนะครับ work from home กันแล้วนะครับผมเพิ่งประกาศเมื่อวานคือวันอังคารเนาะประกาศว่าตั้งแต่วันนี้จนถึงวันศุกร์หน้าเนี่ยก็ต้องทำงาน work from home กันเลยนะครับด้วยความเสี่ยงที่ ไม่อยากที่จะให้เกิดการแพร่กระจายของไวรัส Covid-19 ในประเทศไทยนะครับวันนี้เองเนี่ยมาเล่าถึงสิ่งที่อยากจะแชร์ดีกว่า ผมได้รับ white paper ตัวหนึ่งนะครับจากบริษัท SimilarWeb นะครับคนที่อยู่ในวงการดิจิทัลจะ ผมเชื่อว่าน่าจะคุ้นเคยกับบริษัท SimilarWeb เป็นอย่างดีเนาะเขาทำเรื่องของการ วัด traffic ของเว็บไซต์ทั่วโลกนะครับซึ่ง Priceza เองเนี่ย เราก็ ซื้อบริการของ SimilarWeb เป็นแบบเป็น paid subscription นะครับทำให้เราได้ข้อมูลตัวหนึ่งที่น่าสนใจเป็น white paper จากทีม SimilarWeb ที่ส่งมาให้ผมนะครับเพิ่งส่งมาเร็วๆนี้เองนะครับเขาไปดูครับว่า ตลาดที่ประเทศอเมริกาเนี่ยมันมี Impact ยังไงบ้างในธุรกิจดิจิทัลเว็บไซต์ต่างๆนะเขาวิเคราะห์เป็นราย sector เลยนะครับวันนี้จะมาเล่าให้ฟัง ขอให้เครดิตก่อนนะครับ คนที่ทำ research ตัวนี้เนี่ยชื่อว่าคุณเจเรมี่สกอตนะครับเขาเป็น CFA เป็น Investor Solution นะครับ White Paper นี้เพิ่งทำเมื่อเดือนนี้สดๆร้อนๆเลยนะครับซึ่งงาน White Paper ตัวนี้เนี่ยเอาข้อมูลของจริงเลยนะมาจากบริษัท SimilarWeb นั่นแหละนะครับซึ่งเขาเก็บรวบรวม traffic จากเว็บไซต์ทุกประเภทเลยนะครับทั้งโลกใบนี้นะฮะ โอเคไปดูกันนะครับก็ ผมขอเปิดไปหน้า เอาภาพรวมก่อนนะครับเอาภาพรวมก่อนนะครับ สไลด์แรกๆเนี่ยเขาจะเล่าถึงภาพรวมเลยว่าไวรัสโคโรนาไวรัสเนี่ยมันมี Impact ยังไงกับธุรกิจในหลายๆ sector นะครับ ก็แน่นอนนะครับหลายท่านอาจจะพอเดาได้ว่า sector ที่ได้รับผลบวกก่อนดีกว่า sector ที่ได้รับผลบวกเนี่ยมีอยู่2 sector ด้วยกัน 1 คือ grocery delivery นะครับก็คือพวกสั่งอาหารสดออนไลน์สั่งพวกของใช้จำเป็นในบ้านอย่างเงี้ยนะครับเขาเรียกว่า grocery delivery นะครับซึ่งเขาเทียบ เป็น เขาดู traffic เนาะนะครับว่า traffic เนี่ย เป็นแต่ละสัปดาห์เลยนะครับเทียบกับเมื่อปีที่แล้วนะครับคือเทียบ traffic ของปี 2020 กับปี 2019 ในสัปดาห์เดียวกันนะผลปรากฏว่า ในช่วง week of วันที่ 6 วันศุกร์ที่ 6 มีนาคมใน week นั้นนะครับ ในกลุ่มของ Grocery เนี่ยมีอัตราการเติบโตของ traffic มากขึ้นถึง 60% เมื่อเทียบกับสัปดาห์เดียวกันนะ ในเดือนของ week of 6 March เนี่ยนะครับเติบโตขึ้น 60% เลยนะครับ แล้วก็อีกกลุ่มหนึ่งที่ผมเชื่อว่าเดาได้ว่ามีคนใช้ traffic มากขึ้นอย่างชัดเจนเลยก็คือกลุ่ม Web Conferencing ก็คือประชุมออนไลน์นะครับประชุมออนไลน์เนี่ยมีอัตราการเติบโตขึ้นประมาณสัก 33% ในช่วงวันที่ 6 มีนา week นั้นนะครับเมื่อเทียบกับปีที่แล้วปี 2019 นะครับสองกลุ่มนี้แน่นอนเป็นกลุ่มที่มีอัตราการเติบโตอย่างชัดเจนในช่วงสถานการณ์แบบนี้นะครับ กลุ่มที่มีอัตราการเติบโตแบบลดลงมากที่สุดแน่นอน online travel นะครับลดลงไปถึง 30% นะครับรองลงมาเนี่ยก็เป็น Event and Entertainment ครับลดลงไปถึงประมาณสัก 25% ต่อมาคือ Rental Car เช่ารถครับก็ประมาณสัก 21% นะครับก็จะเห็นว่าโดยภาพรวมแล้วเนี่ยนะครับมีอยู่แค่ 2 กลุ่มเอง2 sector นะครับที่มันมีอัตราการเติบโตที่สูงขึ้น นอกนั้นเนี่ยไม่ว่าจะเป็น online travel นะครับ car rental เช่ารถ event entertainment นะครับหรือเว็บไซต์สายการบินเนี่ยในภาพรวมลบไป 20% ครับ นะฮะ Hotel and Accommodation นี่ลบไปประมาณสัก15% นะฮะเดี๋ยวผมไปดูเจาะราย sector กันต่อไปนะครับอันนี้ในภาพรวมก่อนนะว่าเป็นลักษณะนี้ นะครับ แล้วเขาก็ลงไปดูครับคือตะกี้เนี่ยมันเป็นภาพรวม ในช่วงแต่ละสัปดาห์เนาะนะครับ เขาก็ลงไปเจาะลึกอีกนะว่าเมื่อดูเทรนด์เนาะในเดือนมกราคมกุมภาพันธ์แล้วก็7วันแรกของเดือนมีนาคม นะครับผลปรากฏว่าเดือนมีนาคมเนี่ยกลับแย่ลดลงไปอีก กว่าเดือน กุมภาพันธ์นะครับยังอยู่ในเทรนด์ขาลงอยู่ นะครับก็รู้สึก ก็รู้สึก เรียกว่ายังไงดีกับธุรกิจที่ได้รับผลกระทบเนี่ยก็ รู้สึกว่าอยากให้กำลังใจเขานะครับในสถานการณ์แบบนี้ทุกอันทุก service ที่เกี่ยวกับ Travel เกี่ยวกับ Entertainment Hotel นี่โอ้โหลบกันเป็นแถบเลยผมเห็นตัวเลขแล้วตกใจเลยนะครับก็อยู่ในขาที่ลดลงประมาณสัก 30% นะฮะ โอเคไปดูกันต่ออันนี้ผมมาลองเจาะเลยนะ ในกลุ่มที่เป็น OTA นะครับไม่ใช่ OTA สิผมต้องเรียกว่า Online Travel Platform แล้วกันนะครับมาเจาะดูดีกว่าว่าแล้วเจาะลงไปแต่ละเว็บไซต์เลยดีกว่าว่าเว็บไซต์ไหนเนี่ยมีอัตราการเติบโตแบบลดลงเยอะแค่ไหนนะครับ เอา booking.com ดีกว่านะครับ booking.com เนี่ยก็เป็นเรียกว่าเป็นแพลตฟอร์มที่ผมเชื่อว่าคนไทยคุ้นเคยกันดีนะครับ เอาไว้จองโรงแรมนะครับ ผลปรากฏว่าในช่วง 7 วันแรกของเดือนมีนาคมนะครับเขาเทียบ 7 วันแรกของเดือนมีนาคม เทียบกับเดือนมกราคมปีนี้เองนะครับ Booking.com เนี่ยมีอัตราการลดลงของ traffic ทั้ง Desktop และ Mobile เนี่ย มากถึงนะครับประมาณ 20% นะครับ Expedia นี่แย่กว่า Expedia Group นะครับประมาณสัก 22% นะครับแล้วก็มีอีกเว็บไซต์หนึ่งอันนั้นแย่สุดเลยคือประมาณสัก 41% คือเว็บไซต์ที่ชื่อว่า cheapflights.com นะครับน่าจะเป็นเว็บไซต์ที่เอาไว้จองตั๋วเครื่องบินนะครับ แล้วก็ เว็บไซต์อื่นๆที่คนไทยน่าจะรู้จักมี TripAdvisor นะครับ TripAdvisor เนี่ยลดลงไปถึง 18% นะครับอันนี้คือเทียบ7วันแรกของเดือนมีนาคมกับเฉลี่ยของเดือนมกราคมนะครับก็ต้องบอกว่าอยู่ในขาลงกันอย่างต่อเนื่องลงทุกๆเว็บไซต์ ทุกๆแพลตฟอร์มเลยกันเลยทีเดียวนะฮะโดยเฉลี่ยแล้วเนี่ยในกลุ่มที่เป็นเว็บไซต์ที่เป็น online travel platform นะครับเขาสรุปแบบนี้ว่า เทียบกันเนี่ย เดือนมีนาคมเนี่ยลดลงมาจากเดือน Jan ประมาณสักโดยเฉลี่ย 20% ครับของกลุ่ม online travel ไปดูกันต่อครับ อีกกลุ่มหนึ่งคือ Hotel Chains นะครับก็คือกลุ่มพวกโรงแรมนะครับ แพลตฟอร์มหรือว่าแบรนด์ที่มีปริมาณการลดลงของ traffic เยอะที่สุดเลยนะครับของ สัปดาห์แรกของเดือนมีนาคมเมื่อเทียบกับเดือนมกราคมคือ hyatt.com ครับลดลงไปถึง 26% นะครับลองลงมาเนี่ย เป็นกลุ่มอันนี้เว็บไซต์นี้ไม่รู้จักเอาอีกเว็บหนึ่งดีกว่าที่คนไทยน่าจะรู้จักกัน Airbnb Airbnb เนี่ยสัปดาห์แรกของเดือนมีนาคมเทียบกับเดือนมกราคมลดลงไป 15% ครับ แล้วก็ Marriott ลดลงไป 12.5% นะครับลดลงไปกันทั่วหน้าเลยทีเดียวนะ ต่อมาครับ Airlines นะครับ แพลตฟอร์มหรือเว็บไซต์ที่มี traffic ลดลงเยอะที่สุดเลยคือ southwest.com ครับลดลงไปถึง 29% รองลงมา JetBlue อ่ะ JetBlue นี่ก็น่าจะเป็น low cost airline เหมือนกันนะน่าจะอยู่ลดลงไปประมาณสัก 23% นะครับก็จะเห็นว่า เว็บไซต์ที่เอาไว้จองตั๋วเครื่องบินของ สายการบินเองเนี่ยก็ เจอผลกระทบอย่างหนักหน่วงเช่นเดียวกันนะฮะ Car Rental ล่ะ Car Rental ตัวที่เจอผลกระทบหนักสุดเลยคือชื่อเว็บไซต์ว่า rentalcars.com นะครับเจอผลกระทบมี traffic ลดลงไปในช่วงสัปดาห์แรกเดือนมีนาคมเมื่อเทียบกับเดือนมกราเนี่ย30ประมาณสัก 37% นะครับ ก็การเช่ารถก็อีกอันหนึ่งนะครับก็เรียกว่าอยู่ใน travel industry เหมือนกันนะครับ โอเค ต่อไปไปดูภาพบวกๆกันบ้างดีกว่าครับ Web Conferencing ครับ อันนี้เป็น ในแง่ของตัวแพลตฟอร์มในการประชุมออนไลน์นะครับ แน่นอนครับ พระเอกของเราที่สุดเลยคือแพลตฟอร์มที่ชื่อว่า Zoom นะครับ Zoom เนี่ยก็เป็นแพลตฟอร์มที่ผมใช้ในการประชุมกับทีมมานานละ ผมใช้มาได้เกือบ 2 ปีแล้วนะครับ ก็เป็นผมจ่ายเงินด้วยนะครับ ซึ่งก็ค่อนข้างชอบกับบริการนี้เอาไว้ประชุมงานกับทีมงานที่อยู่ต่างประเทศนะครับ ซึ่ง partner ผมคนหนึ่งก็ทำงานอยู่ที่ประเทศสหรัฐอเมริกานะครับ ผมก็ใช้แพลตฟอร์ม Zoom นี่แหละในการประชุมงานกับเขา อยู่ตลอดเวลาหรือทีมงานของเราก็ใช้ Zoom นี่แหละในการประชุมงานนะครับ Zoom เนี่ยในช่วงสัปดาห์แรกของเดือนนี้เติบโตขึ้นถึงเกือบ 30% นะครับ ก็ต้องบอกว่าหลายคนอาจจะพอรู้ข่าวนะ โอ้โห founder ของ Zoom เนี่ยก็คือ Zoom เนี่ยเขาเป็น บริษัทที่ list อยู่ในตลาดหุ้นสหรัฐอเมริกาด้วยหุ้นก็พุ่งกระจายเลยนะฮะ รองลงมาครับ อีกแพลตฟอร์มหนึ่งไม่แพ้กันรองลงมาจาก Zoom ก็คือ Google Meet นะครับ เป็นเว็บไซต์ที่ชื่อว่า meet.google.com นะครับ โตขึ้นมาประมาณสัก 22% นะครับ โอเค อันนี้คือ 2 แพลตฟอร์มหลักที่ผม คนไทยน่าจะรู้จักอีกตัวหนึ่งชื่อ WebEx ตัวนี้เป็นของ Cisco นะครับ WebEx เนี่ยกลับมีอัตราการเติบโตขึ้นที่น้อยกว่าเพื่อนเลยนะครับ โตแค่ประมาณสัก 5% เท่านั้นเองนะครับ ในช่วงสัปดาห์แรกของเดือนมีนาคมนะฮะ โอเค ไปกันต่อครับ grocery delivery ล่ะ พวกส่งของสดครับ ของใช้ในบ้าน essential ต่างๆนะครับ พระเอกของเราเลยก็คือเว็บไซต์ที่ชื่อว่า sameday.costco.com ครับ เป็น Costco นี่ เป็นคล้ายๆกับ Makro นะครับ คือเรียกว่าเป็นผู้นำทางด้านสินค้าราคาประหยัดนะครับ แล้วก็ต้องซื้อแบบซื้อเยอะๆนะครับ ที่ผมเข้าใจนะครับ Costco Same Day เนี่ยมีอัตราการเติบโตขึ้นในช่วงสัปดาห์แรกเนี่ยโห เติบโตขึ้น 140% นะครับ รองลงมาคือ พี่ใหญ่ของเราครับ Walmart ครับ Walmart นี่ประมาณสัก 37% นะฮะรองลงมาก็คือ Instacart นะครับ Instacart นี่คล้ายๆกับHappy Fresh ในบ้านเรานะครับ หรือ Honestbee นะครับ ก็ประมาณสักโตขึ้นมาประมาณสัก 30% ฮะ โอเค อีกอันหนึ่งที่น่าสนใจคือ Food Delivery ครับ คือพวกสั่งอาหารมาส่งที่บ้าน นะครับ ก็คือหลายคนผมก็คุยกับเพื่อนหลายคนนะครับ ทุกคนก็เชื่อว่าเฮ้ย การส่งอาหารเนี่ยมันน่าจะมีอัตราการเติบโตที่แบบโอ้โหสูงมากๆเลย นะครับ ในช่วงสถานการณ์แบบนี้ แต่ผลปรากฏว่า พอผมไปดูตัวเลขในสหรัฐอเมริกาเนี่ยพบว่า ในช่วง เขาดูนะ พวกแพลตฟอร์ม Food Delivery เนี่ยช่วงสัปดาห์แรกของเดือนมีนาคมเนี่ยกลับมีอัตราการเติบโตที่ติดลบครับ ติดลบไป 14% นะครับซึ่งนักวิจัยที่เขาทำ white paper ตัวนี้เขาวิเคราะห์งี้ฮะว่า ช่วงคืออันนี้เนี่ยมันยังอยู่ในช่วงแรกๆครับคือตลาดอเมริกาเนี่ยในช่วงประมาณสักมีนาเนี่ยมันยังเป็นช่วงแรกๆที่คนเนี่ยเริ่ม วิตกกังวลฮะ นะครับสิ่งแรกที่เขาทำคือเขาไม่ให้สั่งอาหารมากินที่บ้านนะครับเขารีบกักตุนอาหารฮะรีบไปซื้อเสบียงซื้อผักซื้อหมูซื้อไก่ซื้อปลาซื้ออะไรมาตุนที่บ้านก่อนฮะทำให้นับช่วงนี้เนี่ยจะเป็นช่วงที่เขาเริ่มทำอาหารกินกันที่บ้านเขา work from home นะครับก็เนี่ยทำกินกันเองที่บ้านง่ายๆนะครับแล้วก็ เขาไปดูตลาดฮ่องกง ตลาดฮ่องกงเนี่ยคือพอไปสักระยะหนึ่งเนี่ยที่คนเริ่มแบบเริ่มกักตุนสินค้ากันกระหน่ำจนพอใจแล้วเนี่ยนะครับก็จะเริ่มเบื่อในการทำอาหารครับก็กลับกลายเป็นว่าfood delivery เนี่ย มันจะชะลอตัวในช่วงแรกของตลาดที่มันเริ่มมีการติดโคโรนาไวรัสนะครับแต่พอติด เริ่มกระจายไปสักระยะนึงเนี่ยคนจะเริ่มสั่ง food delivery โตกระจายเลยฮะนะครับเขาเอาตลาดฮ่องกงมาดูผมขอเปิดไปดูตลาดฮ่องกงมานึงนะ ตลาดฮ่องกงเนี่ย โอเค เขาเอาข้อมูลมาให้ดูผลปรากฏว่าตลาดฮ่องกงคือช่วงแรกเหมือนกันเลยเหมือนตลาดอเมริกาเลยพอเริ่มมีคนติดไวรัสเสร็จปุ๊บเนี่ยโอ้โห food delivery เนี่ยตกลงไปถึงเกือบ 40% เลย นะครับแต่พอสักระยะหนึ่งผ่านไปจากลบ 40% ไปประมาณสัก 3-4 วันมันจะเริ่มค่อยๆชูหัวขึ้นฮะ จนเติบโตไปไต่ระดับที่เติบโตเป็น 100% ถึง 120% เลย นะครับแล้วก็โตต่อเนื่องอยู่ในระดับนั้นเลยนะฮะก็ผมเชื่อว่าเทรนด์นี้เนี่ยมันน่าจะพอเอามา apply ใช้ได้กับหลายๆประเทศนะโดยเฉพาะตลาดประเทศไทยด้วยนะครับผมเชื่อว่าณช่วงนี้เนี่ยเป็นช่วงที่คนกักตุนสินค้านะผมเชื่อเลยว่าตัวเลขพอเทียบเคียงได้เลยนะครับ grocery เนี่ยคนน่าจะตอนนี้น่าจะโตกระจายอยู่นะครับ food delivery ผมว่าทรงๆนะครับแต่ผ่านๆไปเนี่ยตอนนี้ที่ผมเชื่อว่าวันนี้เองเนี่ยที่รัฐบาลเริ่มประกาศให้สถานบันเทิงปิดนะครับมหาวิทยาลัยปิดโรงเรียนปิดนะครับ work from home กันกระหน่ำแทบจะทุกที่เนี่ยผมเชื่อว่า food delivery เนี่ยจะค่อยๆมีความสำคัญและคนก็นิยมมากขึ้นเรื่อยๆนะครับสั่งมากขึ้นเรื่อยๆแบบโตเป็นก้าวกระโดดเป็น 100% แน่นอนนะฮะ โอเคก็สรุปนะฮะ ใน report ฉบับนี้เป็นข้อมูลที่ดีมากเลยต้องบอกว่าเป็นข้อมูลแรกเลยนะที่ผมเห็นการเอาข้อมูลจริงๆเนี่ยเอามากางกันอย่างเห็นได้ชัดเลยนะว่าในภาพรวมโดยสรุปนะtravel ตกประมาณสักใน travel industry ตกประมาณสัก 30% ฮะ food โตประมาณสัก 30% food delivery โตเป็น 100% ได้ นะครับก็ ครบสมบูรณ์ใน research ฉบับนี้นะครับผมใน episode ต่อๆไปเนี่ยเดี๋ยวผมจะเอาข้อมูลที่น่าสนใจของธุรกิจอีคอมเมิร์ซมาเล่า ให้ฟังนะครับว่าในสถานการณ์ของโคโรนาไวรัสหรือโควิด -19 เนี่ยมันมีผลกระทบยังไงบ้างเพื่อเราจะได้เตรียมตัวรับมือแล้วก็ปรับตัวกันนะครับวันนี้ก็ขอบคุณมากสวัสดีครับ